ขยับต่อคุณผู้ชมอันนี้สลับอารมณ์เลยนะครับช่วงนี้เนี่ยหลายพื้นที่เขาก็ทอดกฐินกัน
อุ๊ยคึกคักมาก
เมื่อวานพี่บอลก็ไปเออที่คลองนกกระทุงพี่กิ้งเขามีโร้งทานไปยืนปิ้งลูกชิ้นแจกด้วย
ค่ะ โอ ไข่มุกเคยไปย่างคลองนกกระทุงอ่ะ
อ๋อ ยังไม่เคยเลย
เดี๋ยววันหลังพาไป
อยู่ไหนอะ
อุ้ยเดินไปไม่ถึงก็ต้องข้ามเรือ
ชื่อ เหรอ ชื่อดูไกล
เออนี่อยู่บางเลนเนี่ยห่างจาก
เออ
ๆค่ะ
ออฟฟิศเราประมาณชั่วโมงเดียวพี่บอลขับรถไป
ค่ะ
อ๋อ
บ่อยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าช่วงนี้หลายพื้นที่ทั่วประเทศก็ทอดกฐินกันในพื้นที่ของจังหวัดลำปางมีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเช้ามืดวันทอดกฐินเลยชาวบ้านไปเจอรอยแปลกๆปรากฏอยู่บริเวณด้านหน้าของรูปปั้นองค์พญานาคครับ โอ้โห นี่คุณเห็นไหม
ไหนอะ
อุ้ย
นี่แล้วขึ้นมาจากน้ำนะขอโทษไม่ได้อยู่ๆเนี่ยลอยขึ้นมาปรากฏแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนี่เป็นรอยปริศนานะครับลักษณะเนี่ยเป็นโคลนเปียกๆขึ้นมาจากน้ำเลยแล้วก็เลื้อยเป็นโค้งคล้ายกับรอยของสัตว์เลื้อยคลานแล้วไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานเช่นงูเล็กงูน้อยนะเป็นตัวขนาดใหญ่เลื้อยขึ้นมาบนบันไดข้างสระน้ำเอาพระกับมัคคทายกเนี่ยโอ้โหตกอกตกใจฮือฮาไปตามๆกันเด็กวัดออกมาเตรียมงานทอดกฐินสามัคคีช่วงเช้ามืดฟ้ายังไม่ทันสว่างก็พากันมามุงดูประหลาดใจครับคุณผู้ชมเอาไฟส่องดูหน่อยสิว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพราะว่าตรงนี้ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยเอาไฟส่องดูในน้ำก็ไม่เห็นรอยของสิ่งมีชีวิตชนิดไหนปรากฏว่าเจอแต่ปลาที่ว่ายไปว่ายมาแล้วปลาที่ไหนจะเลื้อยขึ้นบันไดมาแบบ
ค่ะ
ไม่ได้
นี้
ไม่แล้วต้องตัวใหญ่
นะ
เหตุการณ์นี้
ขนาดไหนล่ะ
เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมที่บริเวณสระน้ำหลังรูปปั้นพ่อปู่อนันตนาคราชแล้วก็แม่ย่าอุสาเทวีนาคราชที่วัดสันป่าตึงตำบลพระบาทอำเภอเมืองของจังหวัดลำปางครับช่วงเช้ามืดประมาณตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเนี้ยสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็เมื่อวานนี้เลยนะครับหลังจากช่วงเช้าเสร็จพิธีงานบุญกฐินชาวบ้านที่ศรัทธาพญานาครู้เรื่องรอยปริศนานี้แห่มาดูไปตามๆกันแล้วก็ส่องซ้ายส่องขวาเชื่อว่าองค์พ่อปู่แม่ย่าน่าจะขึ้นมาร่วมงานบุญกฐินอยากจะมาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับนักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดละครับคุณผู้ชมขอหน่อยเถอะในเมื่อมาอยู่ใกล้ๆของศาลพ่อปู่แม่ย่าองค์นาคราชนี้ก็ขอล้วงไหจับเลขปิงปองหน่อยอ้าวดูกันชัดๆว่าล้วงออกมาได้อะไรกันบ้างครับ
เออ
เลขไงครับ
สี่ สอง ศูนย์
อ่าได้สามตัวได้เลขไงครับ
สี่สองศูนย์
ห้าครับลองดูสองตัวแล้วครับ
ห้า
ห้า ห้าเจ็ดครับ
โอ้สองชุดจับ้สองรอบรอบหนึ่งสามตัวรอบสองสองตัวนะครับก็ได้มาเป็นสี่สองศูนย์กับห้าเจ็ดแบบนี้
โอ อา
ผสมกันก็ได้เท่าไหร่ ห้าตัว
ค่ะ
เออ
ขาดอีกตัวหนึ่ง
ขัดอีกตัวหนึ่งเหรอ เออเดี๋ยวไปหาผสมเอานะเออผสมเป็นเก้าหลักก็จะได้เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพอดีพอดีเออเป็นเลขมงคลไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมวัดสันป่าตึงวัดนี้ถ้าเกิดใครติดตามข่าวอรุณอมรินทร์เนี่ยจะคุ้นชื่อนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเจอรอยปริศนาลักษณะนี้มาแล้วแล้วถ้าบอกว่าเป็นสัตว์เนี่ยเขาจะมาที่เดิมทำไมซ้ำๆย้ำๆ
ครบไปเลยหกหลัก เออ อ๋อ
เนาะ
ใช่ไหมคือสัตว์เนี่ยเขาก็ไปเรื่อยของเขาอะแต่ว่าครั้งนี้มาปรากฏบริเวณจุดเดิมเลยนะครับก็คือจุดที่เป็นบันไดนาคใกล้ๆกับศาลพ่อปู่แม่ย่าพญานาคราชตรงนี้แล้วก็เคยมีคนได้โชคได้ลาภมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนักเสี่ยงโชคก็เลยพากันศรัทธาแล้วก็เชื่อนะครับก็เดี๋ยวเอาแนวทางที่ได้จากการล้วงไหเนี่ยไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อก็ขออนุโมทนาบุญงานกฐินที่เพิ่งทำไป
ค่ะ
เออขอให้ได้บุญสมดังใจกันทุกท่านเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ขยับต่อนะครับจากลำปางไปดูต่อในพื้นที่จังหวัดเชียงรายมาดูหน่อยว่าไอ้ตัวเนี้ยลักษณะคือมันเป็นไส้เดือนนะถ้าเกิดดูแว็บแรกเนี่ยแต่ไส้เดือนที่ตรงปลายด้านบั้นท้ายเขามันแยกออกเป็นสองส่วนแบบนี้คุณผู้ชมเคยเห็นมาก่อนหรือเปล่าไส้เดือนสองหาง
โอ
อัน้ นี้ไม่เคยเห็น
เออ
เฮ้ยไม่เคยเห็นเลยพี่บอล
เลยนะ
ก็ตั้งแต่เกิดมาพี่บอลนะขุดดินจับไส้เดือนไปตกปลา
อา
คุณผู้ชมอย่าดราม่าว่าบาปกรรมนะ
ค่ะ
เด็กๆก็อยู่ต่างจังหวัดเออวิถี
ต้องเคยทำ
ค่ะ
ชีวิตก็แบบนี้ก็ขุดไส้เดือนตกปลามายังไม่เคยเจอไส้เดือนสองหางเลยนี่แหละครับคุณผู้ชมด้านบนเนี่ย ทำไมถึงรู้ว่าเป็นหัวเพราะปกติเราขุดไส้เดือนมาพี่บอลตอบไม่ถูกนะอันไหนหัวอันไหนหางเอาดูวิธีการเลื้อยของเขาเห็นไหมเอออันไหนที่พุ่งไปข้างหน้าอันนั้นน่ะหัวแล้วอันนี้คือหางของเขาอะนะครับนี่แต่ฝั่งหางเนี่ยมันแยกออกมาเป็นสองท่อนเหมือนเป็นแบบ
ค่ะ ไหนหัวไหนหาง
ขาคนอย่างนั้นน่ะ
โอ้
เออมาเป็นสองฝั่งแบบนี้คล้ายกับมีสองหางเลยนะครับซึ่งเจ้าของไส้เดือนตัวนี้ชื่อป้าตุ้ยอายุหกสิบเจ็ดปีอยู่บ้านเลขที่แปดสิบหรือว่าแปดสิบหมู่เจ็ดนะฮะบ้านสันเกล็ดทองตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายของจังหวัดเชียงรายป้าตุ้ยก็บอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเจอไส้เดือนตัวนี้กระดึบกระดึบอยู่หน้าบ้านเห็นแล้วเอะใจก็เลยเข้าไปดูเอ้ามีสองหางตั้งแต่เกิดมาป้าก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันเลยลองเก็บมาเลี้ยงดูซิก็เอาดินตรงที่เขาอยู่เนี่ยมาใส่โหลพลาสติกเอาไว้ปรากฏว่าเฮ้ยเลี้ยงไส้เดือนได้ด้วยนะเลี้ยงในโหลเนี่ยเออเขาก็บอกว่าตั้งแต่เลี้ยงมาอุ้ยได้โชคเล็กๆน้อยๆกรุบกริบกรุบกริบมาตลอดเลยทำให้เชื่อว่าไส้เดือนตัวนี้เป็นไส้เดือนนำโชคของคุณป้าแน่นอนก็เตรียมจะซื้อโหลใหญ่โหลใหม่เอามาให้น้องเหมือนถอย
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
บ้านใหม่เลยนะครับอ้าวก็จะเลี้ยงดูจนกว่าจะตายจากกันไปเพื่อนบ้านรู้ข่าวไม่พลาดที่จะมาขอดูด้วยบางคนก็ขอบ้านเลขที่แปดสิบนะครับคุณผู้ชมหมู่เจ็ดหรืออายุของป้าตุ้ยหกเจ็ดปีเอาไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อ
อ๋อ เอ๊ะ ตรงที่น้องกำลังคลานอยู่เนี่ย เป็นกระดานชนวนอะไรบางอย่าง
บิงโก
อ๋อ บิงโก
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เออตารางบิงโกก็ดูน้องว่า จะคลานไปอยู่ตรงตารางไหน
อ๋อ
ค่ะ
เคยเล่นไหมบิงโกน่ะใช่ไหมทอยลูกเต๋าแล้วเกิดเป็นเลข
แนวนอน
อ๋อ
เดียวกันทั้งแนวเดียวกันปุ๊บก็จะบิงโก
สรุปแล้วเขาได้แนวเดียวกันไหม
ไม่ได้ <laughs> เออ
ไม่ได้นะ เอ อได้แต่เป็นรอยแบบนี้
ไม่เคยทำ
เออ ก็แปลกแปลกจริง
อืม
อันนี้ไม่เคยเห็นเลยคุณผู้ชม
ครับ
ถ้า
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ